ฉันละเป็นห่วงเห็นเธอดูแปลกคล้ายว่าเธอจะไม่สบายใจเหมือนจะเป็นลมไม่มีแรงไปดูแล้วอาการไม่ค่อยดี ขอฉันเป็นคนช่วยดูแล แต่ว่าห่วงได้ไหม จะเป็นยายารักษาดวงใจ ไม่ให้เธอต้องช้ำมากมายเกินไป ยา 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 จะเป็นยายารักษาดวงใจ ให้ตัวเธอนั้นหายแคลงใจไวๆยา ยา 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 ขอฉันเป็นคนช่วยดูแล แต่ว่าห่วงได้ไหม
จำเพลงนี้กันได้ เดี๋ยวผิดจังหวะ ก็ยังจำเพลงนี้กันได้อยู่ เพลงละครเรื่องอะไรนะ เก่งมากอ่ะ เพราะว่าคิมมันเกิดเยอะไหมล่ะ ไม่ได้ร้องนานมาก ไม่ลืมไม่ลืมนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยไปเห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าไกลลิบลิบ ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสนนั้นอย่านับเลยเอ้าเมื่อดาวพบ เยี่ยมฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปรตบมือได้นะ กับฉันมาเจอกันไม่ตกเหรอชีวิตก็เปลี่ยนผันตบเองก็ได้ เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ใกล้กันเกิดอาการ ฉันหมุนรอบเธอ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน ดาวนับแสนที่มีวงแหวนนับร้อยจนดาวเคราะห์น้อยดาวเลิกลอยคงขวาง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างในเส้นทางหมุนของตัวเอง วันนี้ดูพลังเหลือนะครับ เสียงยังไม่หมดใช่ไหมตรงนั้นเยี่ยมมาก สวัสดีข้างบนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปาดาปาดาปาดาปา ปาดาปา ปาปาดาปาดาปาปาดา ดาดาดา ช่วยร้องนะเมื่อดาวโคตร เอ้าฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาถรรพ์ สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอยังอยู่ฉัน ฉันยังอยู่เธอ แต่สองดาวยังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอยังอยู่ฉัน ฉันยังอยู่เธอ แต่สองดาวยังเป็นแสงอันงดงามให้แก่กัน นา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  นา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  นา นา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  สองดาวยังเป็นแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ ทักทายกันอีกครั้งนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาอะไรนะ เจอพี่คิมด้วยเหรอ พี่ก็เจอเมื่อเช้า ไปบัฟเขาทำไมเนี่ยดีแล้วครับดีแล้ว <laughs> นะฮะก็ สวัสดีอีกทีนะครับผมวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะเดี๋ยว มีอีกหนึ่งเพลงอะไรนะ เอาอีก <laughs> มีอีกหนึ่งเพลงนะเพลงเดิมนะเดิมเดิมนั่นแหละ <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังกันใครร้องได้ก็ช่วยผมร้องด้วยนะครับ อกกับหักแอบรักคุณสามี มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอ ก่อนนั้นอยากใช้ชีวิตลำพังไม่ต้องฟังไม่ต้องแค่ไม่ต้องห่วงอะไร ชีวิตสบายไม่มีใครก็ไม่ตาย I don't cry ไม่มีใครก็ไม่มีภาระไม่ต้องจี้ไม่ต้องจ้าไม่ต้องมีนะครับวันนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอ มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว มีคนห่วงใยให้ความคิดถึงเพิ่งรู้ว่ามันช่างดีแบบนี้ Oh baby I love you คำนี้เพิ่งเข้าใจ เธอรู้แบบนี้คงจะรักนานแล้วคู่กันไม่แคล้วไม่ต้องเหงาตายเพิ่งรู้ว่าหัวใจต้องการแค่เพียงเธอร้องถูกหมดด้วย ดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว ร้องถูกหมดด้วยอ่ะวันเนี้ย ให้ใจมันสั่น แต่มันก็ดี มันดีกว่า เออมันดีต่อ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอ ที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วนเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ่งเธอคอยมาป่วนจนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
โอ้ยน้องหมากสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยไม่เจอเลย
โอ้
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
เยอะมาก
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีขอเสียง
โอ้โห
ด้านนี้สุราษฎร์ด้านนู้นด้วยโอ้ยระวังตกเก้าอี้นะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ตกไม่ตก
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
มาไกลเลย
มาไกลเลยมาแบบแล้วบางคนนี่มารอน้องหมากตั้งแต่แบบว่าเที่ยงเลยอ่ะ
ช่วงเที่ยงเลย
ครับผม
โอ้น่ารักมากเอ้าอย่างนี้ดีกว่าน้องใหม่เอ้ยน้องใหม่มาดูน้องใหม่อ่ะ
ดีใจดีใจชื่นใจครับ
อ่ะ
ถามหน่อยแล้วกัน
วันนี้คืองานมหกรรมขับเคลื่อนความ
สุขของผมนี่เราจะไม่ถ่ายรูปกันก่อนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนะเอาที่คำถามเดียว
เออ เพราะว่าความสุขของโตโยต้าคือการที่พาคุณหมากมาเจอกับทุกคน
โอเค เช่นกันกับผมเลยครับความสุขของผมก็คือการที่ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้
ยังไงคะ
โอ
การความสุขของผมก็คือ้ การที่ผม ทำอะไรในแบบที่ผมชอบ
ครับ
อ่า
นะฮะคือการได้มาเจอทุกคนในวันนี้คือผมเป็นคนชอบขับรถมาก
อ๋อ
ผมขอบอกเลยผมชอบขับรถไกลๆชอบเปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็คือความสุขแล้วครับ
อืม นี
โอ้โห
นะ
่
นี่ไงเราจะถ่ายเซลฟี่เพราะว่าเราเดี๋ยวมาแล้ว
ฮะมาแล้วมาแล้วอ๋อเรารอคนนี้อยู่
มาพี่แดงมา มา
เจอมีบทไหนที่แบบว่าอยากเล่นแต่ยังไม่ได้เล่นไหมคะ
ครับ
มีไหม
ตกพิธีกรอย่างนี้ฮะ
อะไรนะ
ฉากที่แบบว่าอยากตกพิธี
<laughs> ใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ใจเย็นส่วนตัวมากคนนี้
ก็จริงๆเราก็เลือกไม่ได้เราต้องให้ทางผู้ใหญ่เขาเลือกให้เรา
อ๋
อ
อะเนาะครับผมใช่ใช่
อื
มตอบดีแล้วตบมือสิจ้าโอ้
แก
ย
เนาะ
ก็รอบทที่มันแตกต่างออกไปบ้างเหมือนกัน
ดีทุกสิ่ง
ก็เราก็มีอยู่แล้วนะเขาก็จะเลือกให้เราอยู่แล้วว่าอันไหนที่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยพลิก character ได้
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการขับรถขี่รถเนี่ยที่น้องหมากบอกว่าชอบขับรถไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ครับ เพราะว่าเวลาไปไหนเนี่ยเราก็ต้องขนของไปเยอะไง
อ๋อ
ครับ
ขนอาหารขนกระติกน้ำแข็งขนเสื้อผ้าขนโอ้ทุกอย่างเอาไปทั้งบ้านนะ
ค่ะ
ก็คือไปแบบนั้นเลย
เออ
คือเรียกว่าถ้าสมมติว่าไม่มีที่นอนเนี่ยก็คืออาจจะชอบนอนในรถเลย
โอ้
เออใช่ใช่
นี่ดีนะดีนะ
อย่างนั้นเลยก็เลยชอบรถที่แบบไซส์ใหญ่หน่อยจะได้ขนของไป
ครับผม
เก็บของเก็บอะไรด้วย
ได้ทุกที่
ถูกต้องครับถูกต้อง
อื ม
แล้วถ้าสมมุติว่าจะขับรถไปเที่ยวอาจอยากพาคนที่เพิ่งลงจากเวทีนู้นไปอย่างเงี้ยอยากพาเขาไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ย
เออ
เอ๊
อันนี้มองหาคือ กลับหรือยังนะ
กลับหรือยังนะ
กลับยังกลับยัง กลับหรือยัง แกจะรู้ได้ไงเผื่อเขาไปรอกันตรงฉลองได้ไม่ได้นะ หมายถึง นคลับ
อ๋อแฟนคลับ
หมายถึงแฟนคลับ
ครับผมก็ช่วงนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆ
อืม
ครับ
ใช่ไหมก็ไปเที่ยวกันเยอะๆครับผมช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะดีแล้วก็ขับรถไปไกลแล้วขึ้นเขาบ้างทะเลบ้างสลับกันไปครับผม
โอ
มีที่เที่ยวเยอะเนอกเมืองไทย
้
เยอะเยอะครับสวยๆก็เยอะเดี๋ยวนี้โรงแรมใหม่ๆก็สวยๆเยอะเต็มไปหมดเลย
ช่วงนี้ ใช่ไหมคะ มีที่ไหนที่ไปแล้วประทับใจบ้างคะเผื่อแนะนำคนที่นี่ไปเที่ยวช่วงปีใหม่
เออชอบไปนอนอุทยานอ่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
อุทยานชอบ
โอ้เป็นคนลุยๆจริง
จริง
แต่อย่างน้องหมากถ้าเป็นคนไม่รู้จักนะเฮ้ยหน้าใสๆแบบนี้น่า
ด้วยอ่ะ
ๆครับ
จะแบบอุ้ยชอบไปแต่คือลุยแบบไปอุทยานอย่างนั้นเลยเหรอ
ไปอุทยานอะไรเงี้ยไปมองตุ๊กแกติดอยู่
ว่ะ
เออธรรมชาติดีอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทุกอุทยานมีทุกที่ครับ
แต่ก็จริงนะจริงนะ
เออ
ก็ได้มีอะไรตื่นเต้นหน่อย
อืม
ครับผม
แล้วไม่กลัวเหรอครับ
ครับ
ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวครับ
หมายถึงอีกคนนะครับเขาไม่กลัวเหรอครับ
อ๋อ
ชงเก่ง
ตุ๊กแก่ตุ๊กแก่
คนนั้นกลัวมากคนนั้นกลัวมากกลัวมากกลัวมาก
กลัวไหม แล้วทำไงเขาก็มีอ้าอย่างนี้ไหม
เออเออลักษณะการประมาณนี้ <laughs> ใช่ใช่
แบบนี้นะ ล้อเล่นล้อเล่นแบบก็ขำๆกันเอา
เออ
ครับ
อย่างนี้ดีกว่าไหนๆมาแล้ว
ค่ะ อืม
วันนี้เรามีเกมให้เล่นด้วย
ใช่แล้ว
ครับ
ไม่ได้เจอน้องหมากนานจะดูว่า หยุดเห็นไหมแค่นี้เองไปเริ่มด้านนี้
มาเลยชื่อน้องอะไรคะ น้องมาเฟีย
นั่นแหละลูกเฟียเข้าไปลูก
เอีย อ่ะ
พร้อมแล้ว music มา เอาอีกเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียว โอ๊ย ยังไง
อาจจะไม่เก่งเต้น
เขาก็ทำเต็มที่แล้ว
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
ดีแล้ว
เออ
ดีแล้วลูกดีแล้วนะ
ครับ
ทำดี
ครับ
ผม
มาก
อ่ะมาโหวต
ได้เลย
ไปแล้ว
เฮ้ยเออ จังหวะก็ได้ แม่
ลอยหน้าลอยตา
เขาเต้นเขา
เดี๋ยว ทีม
อ๋อเหรอไม่
เต้นเขาเต้น
คุณมาทีมคุณมาใจเย็น
เหรอ หน้าตบยิ่งนะ อ่ะใครคิดว่าน้องคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกิ๊กการ์ดดังๆครับ น่าเป็นคนดูแล้วว่าเสียงนะ
เออ
ใครคิดว่าน้องคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกิ๊กการ์ดดังๆครับ
เอา
โอ้โหน่ารักมากเลย
สุดยอดสูสีมากคู่นี้
อันนี้คือที่เท่าไหร่ฮะที่หนึ่งอันนี้ที่สองแต่ว่าของเท่ากัน อ่ะแล้วแต่มึงแล้วกัน
ถือว่าเสมอแล้วกันนะเมื่อกี้
อ่ะถือว่าเสมอ
ถือเสมอ
อ่ะ มารับเลยครับด้านนี้โอเค
โอเค
ขออนุญาตมอบแทนเลยนะครับปรบมือหน่อย
ยินดีด้วยนะคะเชิญเลย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอด้านข้างๆนะครับขอบคุณนะครับ
จ้า
เด็กๆขึ้นมาดูเขาออกมายืนข้างนอกหน่อยลูกชื่อน้องอะไรครับ น้องไบร์ทใช่ไหมครับน้องไบร์ทครับถ้าน้องไบร์ทอยากเป็นดาราคนหนึ่งอยากเป็นใครดีครับลูก ไม่รู้
น้องเขาบอก
ระหว่างพี่หมากกับพี่เพิ่มอยากเป็นใครครับ เลือกไม่ถูก เด็กมันฉลาดอะแก
เลือกไม่ถูก
พี่หมากหล่อไหมครับ หล่อไหมลูกหล่อไหม หล่อนะพี่หมากกับคุณพ่อใครหล่อกว่ากันครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องถามน้อง
นี่สองสาวเราไหวหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับหนูชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรครับ พิชาพิชาน้องพิชา
ดังๆเลย วันนี้หนูมากับใครคะ คุณแม
แม่
โอ้คุณแม่อยู่ตรงไหนคะลูก
่
อยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อ
แล้วน้องพิชาเต้นเก่งไหมคะลูก
เก่งไหม
เต้นเก่งนิดนึงนะพี่หมากหนูรู้จักพี่หมากไหมคะไหนคะคนไหนคะชี้ดูครับพี่หมากอ๋อ
อ๋อ
แล้วหนูรู้จักพี่เพิ่มไหมคะ กูไม่น่าถามทำร้ายตัวเองเลยนะ
เออไม่ควรเลย
แล้วชื่อน้องอะไรคะ
ข้าวหอม
น้องข้าวหอมน้องข้าวหอมวันนี้มาดูพี่หมากเหรอลูก ป้าพามาไม่ได้มาอยากดูใช่ไหมลูกอ๋อ แล้วป้าอยู่ไหนคะลูก
ไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
อ๋อป้าอยู่ตรงโน้นอ๋อพี่หมากกับพี่เพิ่มมองหน้าลูกพี่เพิ่มมองหน้า
อ่ะดูนะพี่เพิ่ม
พี่เพิ่มพี่หมากใครหล่อกันชี้เลยลูกใครหล่อกัน
ตอนแรกเกือบแล้ว
เออ เออมีการเลี้ยวนิดนึง
เขามีมาหลอกเรานะเอางี้สามคนนี้เราจะเริ่มจากตะกี้ใหม่
มา
หนูทีมหนูไปก่อนละ
นี่ต่อไปเป็นทีมหมากก่อน
อ่า
อยากเต้นเพลงอะไรลูก
อะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้ที่มันๆใช่ไหมคะอ่ะดู
คุณแม่เคยเต้นให้ดูไหม ไม่เคยเหรอ
ยืนตรงนี้นะลูกนะไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามีพี่อยู่ข้างๆไม่ต้องกลัว
เออ <laughs> ใจเย็น
อย่างเงี้ยน้องกลัว
โอเคนะลูกนะเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เอ้า
อ่ะลองเปิดมาซิเพลงอะไรก็ได้จะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงพร้อมแล้ว
มา
music มา
เฮ้ย
หยุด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  เข้ารอบ
เหมือนจะเต้นไม่ได้ ทีมคุณคือดีมาก
ไปหามาจากไหน
นั่นน่ะสิ
เออ
เห็นไหมเฮ้ยมาดิแบมือหน่อยไฮไฟสุดยอด
โอ้โห ปูนี่มิกมิคือได้เลย
เห็นไหม ตายแล้วฉันคราวนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ย
อ้าว ลงลงลง
อ้าวเจอปูหนีไม่ปีหนีเลยจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็ได้ทุกเพลงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรลูกเชื่อพี่
เออ
เราต้องมั่นใจนะลูกนะเราต้องมั่นใจ
เออ เออ
เอาเพลงแบบตะกี้ได้ไหมลูก
ได้ไหม
เนาะเพลงตะกี้นะโอเค
อ่า
เพลงตะกี้ไปเลย
แม่
พร้อมแล้ว music มา
เออ
หยุด
ได้ไง
เข้ารอบ
เห็นไหม เลิศ
เอา
<laughs> ผมจะเต้นให้ดีที่สุด
ได้ลูกได้อยากอะไรนะ เอาเพลงแรปใช่ไหมคะ
เพลงแรป
อ่ะมายืนเลยลูก ของฉันมันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ต้องเพลงแรป
เออ
จีดอ พร้อมแล้วเพลงแรปมา
เฮ้ย ฮะฮะ
สุดยอดมากเลยลูก หนูยืนตรงนี้ก่อน
เออ
อันนี้คือเข้ารอบหมดเลยนะ
ครับ
คราวนี้สามตรงนั้นที่เข้ารอบเรามาชิงที่หนึ่งก่อนเลยเนาะ
ถูกต้อง
โอเค
มาสามคนเต้นพร้อมกันครับเอ้ยสองหรือสามวะสองหรือเปล่าเอออ้าวอีกคนหนึ่งไปไหนวะ
เฮ้ยอีกคนนึงไปไหนอะ
ไม่ใช่ก็สามนี่ไงสาม
อ๋อนี่ไง
อ๋อเออว่ะ
อะไรเนี่ย
มาขอโทษนะมาก
มานี่ก็เออไปด้วยเลย
เออ
มาพี่ขอ
ขอบคุณน้องหมาก
ครับผมแล้วยังไงเรา
พี่ลืม เอาสองคนนี้ก่อน
สองคนก่อน
เต้นแข่งกันใครได้ที่หนึ่งได้ค่ารับของรางวัลเลยที่เลยนะลูกนะ
โอ้โห
ขยับขึ้นไปด้านหน้าอีกหนึ่งก้าวลูก
อ่ะ
ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งก้าวลูก โอเคนะลูกนะ
เออ
Ladies and gentlemen ไม่เอาละ
<laughs> ทีเดียวพอ
พร้อมนะครับพร้อมนะหมากนะ
พร้อม
พร้อมแล้ว music มาสามเพลง
เออ เออได้
บ้านข้า
เออ
บ้านข้าบ้าน
เออ เออ ยังไง ดีมาก
เฮ้
เออ
มันไม่ใช่แนวเขาเดี๋ยวจะเขาเปลี่ยนอีกแนวหนึ่งนะ เดี๋ยว ต่อ อันนี้ร่างทรงมาจากภูเก็ตหรือเปล่าวะ
มาส่งเนี่ยเหรอ
วันนี้เป็นคนดีวันนี้เป็นคนดี วันนี้เป็นเด็กดีวันนี้ไม่หยิ่ง